สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่ทุกหนทุกแห่ง
有一次这个
มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่ฝึกปฏิบัติธรรมสมัยวัยรุ่น
年轻的时候修行的时候，
อาจารย์มีเพื่อนร่วมปฏิบัติคนหนึ่ง
有一个小师兄啊，
อาจารย์เรียกเขาว่าศิษย์น้อง ศิษย์น้องนั้นจริงๆแล้วท่านปรมาจารย์รับเข้ามาเป็นคนคอยช่วยรับใช้
小师弟其实是师傅收他来做使者，
เขามีโอกาสฝึกปฏิบัติธรรมค่อนข้างน้อยเพราะมักจะไปช่วยรับใช้ท่านปรมาจารย์อยู่บ่อยๆ
他修的机会比较少，他总是给师傅帮忙啊，有时候也给我帮忙啊，
บางครั้งก็มาช่วยอาจารย์ทำงานทั่วไปต่างๆ
做些杂活杂事啊。
เขามีแนวคิดทั่วไปเกี่ยวกับศาสนาเขาเป็นชาวทิเบต
他对宗教是一种民主的概念，因为他是藏族，
ชาวทิเบตทั้งหมดนับถือศาสนาพุทธดังนั้นเขาก็เลยนับถือศาสนาพุทธไปโดยธรรมชาติในส่วนที่ลึกซึ้งจะไม่เข้าใจ
西藏人几乎都信佛的，所以他也自然就信佛。深度的东西不懂，
เขาไม่มีการศึกษาเขามีอะไรมักจะบอกอาจารย์
没文化，他有什么就说。有一天说，
มีวันหนึ่งเขากล่าวว่าพี่ชายว่าการเวียนว่ายตายเกิดที่ว่ากันในศาสนาพุทธมีจริงไหม
说佛教有这种因果轮回这个宗教可能是真的。
อาจารย์ตอบไปว่าก็อาจจะมีจริงนะ แต่เขาไม่เชื่อ
老师不相信。
มีครั้งหนึ่งเขาถวายข้าวแก่ท่านปรมาจารย์
有一次，给师父端饭，
ข้าวจากวันก่อนยังทานไม่หมด
前一天的剩饭没吃完，明明又煮了新的饭，
ทั้งที่ก็หุงข้าวใหม่แล้วปกติแล้วจะไม่กล้าให้ท่านปรมาจารย์กินข้าวที่เหลือ
可对师父不敢给他吃剩饭。这小师弟也把剩饭
ศิษย์น้องคนนี้นำข้าวเหลือมาผสมด้วยคลุกๆให้เข้ากัน
在里头弄一弄之后，
แล้วนำข้าวเหลือไปถวายท่านปรมาจารย์
盛碗师父端过去，端过去，
ยกไปแล้วเรียกท่าน
师父
ได้เวลากินข้าวแล้วครับ รู้ว่าท่านชอบอาหารแบบนี้ วันนี้ผมทำมาให้ท่านโดยเฉพาะเลย ท่านปรมาจารย์พูดว่าโอเคได้ นายไปเอาข้าวใหม่มาให้อาจารย์ดีกว่านะ โอ้ เขาจะเล่นลูกไม้ต่อท่านนี่เพิ่งหุงใหม่นะ
还耍赖，师傅这就是新的，
ท่านปรมาจารย์เลยพูดว่าหาเรื่องโดนตีหรือไง นี่คือครั้งแรกเขากลับมาด้วยความตกใจจนฉี่แทบเล็ด
过来吓得四滚下去，
แถมยังพูดลับหลังท่านให้อาจารย์ฟังอีก
背后告诉
ชายแก่คนนี้มีวิชาจริงๆด้วย
哎，有一次，
มีครั้งหนึ่งท่านปรมาจารย์จับได้ว่าเขาแอบสูบบุหรี่
让师傅抓住了，偷偷抽烟，师傅揪住他耳朵，
ท่านดึงหูเขาดุด่าเขาเด็กดื้อนี่สูบบุหรี่งั้นเหรอ
这小兔崽子，你敢抽烟啊？
ถ้ายังสูบอีกจะดึงให้หูขาดเลย
再抽把你耳朵给你揪下来，知道吗？
เขาตอบว่าครับครับจะไม่สูบอีกแล้ว
好吧，不抽不抽。
มีครั้งหนึ่ง
哎，有一次，
มีครั้งหนึ่งท่านปรมาจารย์ออกไปข้างนอกพวกเราก็มีเวลาว่างแล้ว
师傅出门，我们呢有空
เขาบอกว่ามีหนังใหม่เข้าที่เมืองลาซาไปเที่ยวกันเถอะ
拉萨这个地方演电影呢，走吧，
ให้อาจารย์พาเขาไปดูหนังไปสิพี่ก็อยากดูหนังเหมือนกันแล้วก็เลยไปที่นั่น
让老师看电影，走，我也想看电影，我们俩去了。
แต่กลับเป็นหนังกลางแปลงไม่ใช่โรงหนัง
露天的，不是影院的，随便是
กางผ้าออกแล้วเริ่มฉายภาพยนตร์
别的地方就架起来就开始播放电影。
เขามองเห็นกลุ่มชายข้างๆสูบบุหรี่อยู่
看到旁边一些男人点烟抽，
เขาบอกเฮ้ยพี่ชาย
师兄，
สูบสักมวนไหม
抽一口，
อาจารย์บอกไม่สูบ
我说不抽，
ผมสูบหนึ่งมวนนะ
我抽一口，
นี่นายลืมสิ่งที่ท่านปรมาจารย์พูดแล้วหรือไง
忘了师傅说了吗？
ท่านก็ไม่ได้อยู่ที่นี่
你们
พี่จริงจังทำไมเนี่ย
当真干嘛呀？
ผมจะสูบหนึ่งมวนอย่าบอกท่านปรมาจารย์นะ
我先抽一，别告诉师傅。
โอเค อาจารย์คิดว่าถ้าไปบอกท่านปรมาจารย์ก็จะแล้งน้ำใจเกินไป
我认为告诉师傅显得不够义气啊。
สูบเถอะ เขาก็สูบพลาง
抽一口烟，拿了花生，
เคี้ยวถั่วไปพลาง
吃一口，啊，
สูบบุหรี่พลาง
我就很生气。
อาจารย์โกรธมากอาจารย์บอกว่านายสัญญาต่อหน้าท่านปรมาจารย์แล้วนะ
我说你在师傅面前承诺了，对不对？
ใช่ไหมล่ะ แม้อาจารย์จะไม่ได้เอาไปบอกท่านปรมาจารย์
我虽然没告诉师傅，我也也没少
แต่ก็คิดว่ามีผู้พิทักษ์ไหมนะจัดการกับหมอนี่ที
修理一下，修理，
จัดการเขา ดูซิเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไหม
他能改变？
อาจารย์บ่นไปค่อนวันก็ไม่ได้ผล
念叨了半天也不起作用，他还是吃的
เขายังกินอย่างอร่อยอร่อยและสูบบุหรี่ไปด้วย
特别香，啊，抽一口烟，
เฮ้ยขณะที่อาจารย์บ่นไปนานสองนานแล้วไม่ได้ผล
我自己念了半天都不起作用的时候，才发现效果真出现了，
ถึงพบว่าผลลัพธ์ได้ปรากฏแล้ว เขาร้องอากแล้วคายออกมา
哇一声吐一吐，把烟头
คายเป็นก้นบุหรี่ออกมา เขากินบุหรี่เข้าไปเพราะคิดว่าเป็นถั่วลิสง
当花生吃，舌头烫个泡。
ลิ้นโดนลวกจนพอง อาจารย์เลยพูดว่าเป็นไงล่ะท่านปรมาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ไหม อาจารย์รู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นมีอยู่จริงบนโลก และอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่ง เฝ้ามองคุณอยู่ตลอดเวลาแต่เรามองไม่เห็นท่านสิ่งนี้แหละที่น่ากลัวที่สุด
随时就在你旁边可是你看不见他，这最可怕。
ทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว ล้วนแล้วแต่มีผลตามมา หนีไปไกลเท่าใดก็ไม่อาจรอดพ้น